อืม
ดีจ้ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยว Bazaar Ramadhan Bazaar Ramadhan เขามีแค่ในช่วงของเดือนบวชของเพื่อนๆมุสลิมเท่านั้นค่ะ เขาจะเปิดประมาณเดือนหนึ่ง พอดีกับเดือนบวชของมุสลิม ก่อนจะเข้าตลาด Bazaar Ramadhan เราก็จะต้องตรวจอุณหภูมิแล้วก็ รอคิวเข้ามาเดินเดินซื้อของกับข้าวอะไรพวกนี้นะจ๊ะ อันนี้คือคาราเมลพุดดิ้ง อันนี้คือน้ำองุ่นลิ้นจี่ อืม ดูแลน่าทานมากเลย ที่ Bazaar Ramadhan ส่วนใหญ่เขาจะขายน้ำเยอะหน่อย ไปตรงไหนเดินตรงไหนก็จะเจอคนขายน้ำ ส่วนตรงนี้ก็คือร้านข้าวมันไก่ของเพื่อนๆมุสลิมของเรา อืม ของเลือกเยอะเลย เจสซี่ออเดอร์ข้าวมันไก่ทอด ส่วนอันนั้นก็คือของแฟนข้าวมันไก่ทอดราดด้วยซอสเห็ด ที่ Bazaar Ramadhan ข้าวมันไก่ทอดก็มีหลายเจ้าเหมือนกัน เลือกไม่หวัดไม่ไหวเลย เจ้าที่ขายน้ำนี่อืมสีน่าทานมาก
Ah, ni air. Ini abang ni banyak Islam ni abang ni.
Dia ma.
Eh.
Ai ai cuy mai. Eh sini wah holo lah lah cuci lu.
Ha?
Mai mai.
อาบังขายน้ำเข้าใจดี เขาให้สองห่อน้ำเราเลย
Nak jual ke?
Boleh. Lain kali lah, ha.
Lain kali.
Okay, thank you.
Oh, okay, thank you. Kedai nama apa ni?
Sama. Okay, ah rezeki durian.
Tak ada.
Okay, ni ayo take this one.
<laughs> Dekat ni ya. Sini lah boleh kan?
Okay, okay. Ah.
Oh.
Okay, okay sama.
อาบังใจดีแถมน้ำให้สองห่อ นี่โปรโมทร้านหน่อย ที่ร้าน Bazaar Ramadhan น้ำสีสันเยอะมาก เห็นแล้วก็น้ำลายไหล อันนี้ก็คือลิ้นจี่ อันนี้คือขนมถ้วยของเขาไม่แน่ใจเขาชื่ออะไร แต่ทำมาจากเอ่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกอะไร <laughs> ไม่เคยกิน แต่เห็นคนก็รอคิวเยอะมาก น่าจะอร่อย ส่วนเจ้านี้นั้น เจ้านี้เขาขายเห็ดทอดหลายรสชาติเลย แต่เสียดายขายใกล้หมดแล้ว เจ้านี้ก็ขายฮอทดอกทอดกับไก่ทอด ส่วนเจ้านี้นั้นเขาขายเต้าหู้ทอด ยัดไส้ อันนี้แหละที่อยากจะลองกิน เขามีไส้ไก่กับไส้เนื้อ เจ้านี้ขายมัตตบะ อยากกินแต่คิวยาวจัง เดินจนเพลิน พอมองท้องฟ้าโอ้โห ต้องรีบเดินละ ฟ้าเริ่มมืด ฝนใกล้มา แต่ก็ยังมีเวลาแวะอยู่ เจ้านี้เขาขายเนื้อย่างกับแพะย่าง เนื้อแพะย่าง ดูแล้วน่าทานเนาะส่วนเจ้านี้เขาขายเม็ดอินทผลัมกับน้ำอินทผลัมร้านแกงนี้อยากแวะจังแต่เสียดาย <laughs> ซื้อข้าวมาแล้วอ่ะ เจ้านี้เขาขายซุปเนื้อกับข้าวต้ม อันนี้เขาขายน้ำช็อกโกแลต อื้อหือ ข้นคลักเลย ดูแล้วน่าจะอร่อย เจ้านี้เขาขายกระโปะ อ่า ที่มาเลเซียเขาเรียกกระโปะ ก็คือเนื้อปลาเขาอัดมาเป็นก้อนๆอย่างนี้ หรือเป็นแผ่นอย่างนี้ขาย กินครั้งหนึ่งจะติดใจเลยแหละ อร่อยจริงๆ ในช่วงเดือนบวชแนะนำเลยต้องกินนะคะ ถ้าหากินได้ก็คือเขาเรียกว่าอายัมปินจิ อันนี้คือไก่ย่างของเขา ราดด้วยน้ำซอสของเขา เห็นแล้วมันรอคิวยาวมาก ก็เลยเอาได้แค่เก็บรูปเก็บวิดีโอมาให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะว่าถ้าไม่รีบเดินเดี๋ยวฝนจะตกเอา คิวยาวแล้วเขากำลังย่างอยู่ น่าจะไม่ทันซื้อแล้วแหละ ส่วนเจ้านี้เขาขายเคบับ เคบับอร่อยอร่อย น่าจะเป็นเนื้อไก่มั้ง <laughs> ไม่แน่ใจ แต่ก็ซื้อไม่ได้เหมือนกันคิวยาว ฝนจะตกแล้วอะ อยากกินแต่ไม่ได้กินเสียดาย แต่ก็ไม่ต้องกังวลไป ยังมีอีกเวล ยังมีเวลาอีกที่จะมาซื้อ ตอนนี้ก็เดินกลับบ้านไปกินกันจ้า อันนี้มีน้ำสามถุง สองถุง อ่า สีส้มกับสีแดงคือลุงเขาให้ อันนี้คือน้ำแกงข้าวมันไก่ อันนี้คือของแฟน ข้าวมันไก่ราดด้วยน้ำซอสเห็ด ส่วนอันนี้นั้นเต้าหู้ยัดไส้เนื้อกับ เอ่อ เนื้อไก่ ส่วนห่อนี้ของเจสซี่เอง ข้าวมันไก่ทอด มาจ้า มากินกัน
Ribena lychee.
สดชื่น มาดูกัน อันนี้อะไร
Cik sama.
ส่วนอันนี้นั้นคือเต้าหู้ทอดยัดไส้ ไส้เนื้อกับไส้ไก่ อันนี้คือน้ำจิ้มของเขา น้ำจิ้มหวานๆ ไหนมาลองชิ้นหนึ่งดูสิ จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็เอาเข้าปากเลย
อืม อืมอืมอืม
เอาละค่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ YouTube Channel Fat Jess Jess พากินด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บาย